สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ ตอนนี้ก็ประมูลเสร็จแล้วนะคะ น้องๆช้างก็จะได้กลับบ้านแล้วค่ะ ดูเป๊ปซี่สิแอวสาวแล้วเป๊ปซี่นะ <laughs> ดูสิจีบสาวเป๊ปซี่จีบสาวใหญ่เลยเป๊ปซี่นะ โอ้ให้น้องถุงเงินจีบด้วยสิเป๊ปซี่เป๊ปซี่เนาะ
เฮ้ย มันก็เฮ็ดหาพิษหนาวให้ขึ้น
มันบ่มึงบ่หยังเลยใด ดูสาวนาโน ก็ห่อน สวยงามมากเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ คุณพัฒนิดาผ้าไหมงามค่ะ ผ้าไหมสวยค่ะ
ร้องเพลงครับพร้อมกันครับผม Happy
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy Happy birthday to you. Happy birthday Happy birthday to you. ค่ะน้องถุงเงินขอขอบพระคุณคุณแม่วนิดาค่ะ ขอให้คุณแม่วนิดาจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาค่ะ น้องถุงเงินขอให้คุณแม่พนิดาจงมีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ขอบคุณค่ะ จ้าน้องถุงเงินก็ได้ถือผ้าจับผ้า ค่ะ
มาใกล้เวียด
ค่ะ
เอามาจับ
สวยงามมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะเฮงๆรวยๆนะคะจ้า
เข้ามาใกล้เวียด เวียด เวียด มึงคนนี่ไหม เขามาจับผ้าไหมนี่ไหม
มันบ่แนมเลย
เขามาจับผ้าไหมเดี๋ยวมาอีก เวียด เดินเข้ามาจับผ้าไหม
จ้าน้องถุงเงินค่ะ อุ้ยสวยงามมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะแต่ละผืนสวยงามมากเลยค่ะ
สูง ทำผ่าตรงๆเด้อผ่าเขาดู ผ่าน่ะ ให้มันจับน้ำดูทางเขาดูไหม
สวยมากเลยค่ะแม่แม่ค่ะ
บนสูงนะ
น้องถุงเงินกับน้อง สองสาวสองหนุ่มค่ะน้องถุงเงินกับน้องบุญชูค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ค่ะน้องถุงเงิน น้องถุงเงินค่ะ น้องทองเพชรค่ะน้องนาโนค่ะ คุณแม่พนิดาค่ะจ้า
งานกับสวย
จ้า
แต่งาน มันแหลม
สำหรับ เราคุณพนิดาค่ะ งานวันเกิดของคุณแม่พนิดาค่ะ ขอให้คุณพนิดาจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ตาดูน้องๆค่ะ ตาทองใบค่ะ อุ้มบุญดาวมงคลค่ะ มีช้างช้างน้องช้างทุกเชือกนะคะแม่ๆค่ะ สาวนาโน จ้าสำหรับคลิปนี้เนาะ
ผลสุดท้ายเขาเท่าไหร่นะแสนเท่าไหร่
55,000
อืม
โอ้
แสนเท่าไหร่
115,000 ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะแม่ๆค่ะสำหรับคลิปน้องถุงเงินมา เยี่ยมบ้านพี่บัวบานค่ะ มางานวันเกิด FC พี่บัวบานค่ะ พนิดาผ้าไหมค่ะสำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่แม่ FC ค่ะ สวัสดีค่ะ ช่องพายถุงเงินค่ะ วันนี้น้องถุงเงินได้มายืนคู่กับพี่ เป๊ปซี่สุดหล่อเลยค่ะ น้องถุงเงิน โอ้ น้องถุงเงินกับพี่เป๊ปซี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ พี่เป๊ปซี่ของน้าแผนค่ะ ดูน้องถุงเงินสิ เล็กนิดเดียวเลยค่ะแม่แม่ค่ะ จ้าวันนี้เรามางานวันเกิด คุณแม่ธนิดาผ้าไหมงามนะคะ ฝากแม่แม่ด้วยนะคะ
โอเคครับผม คืนนี้10 นาทีครับ เริ่มประมูลได้เลยครับ เพราะราคาที่
ดูน้องถุงเงินสิคะ
30,000 คะแนน นะ
โอ้พี่เป๊ปซี่สุดหล่อ
30,000 คะแนน นะฮะ
หล่อมากเลยค่ะ
30,000 คะแนนช่วยฟังราคา
ดูน้องถุงเงิน
นี่ฮะ อันนี้ signature เลยครับ อันนี้ไม่ได้มีไว้ขายพี่น้อง อันนี้ประดับ
ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ นานๆน้องถุงเงินจะได้มาคู่กับพี่เป๊ปซี่นะคะ แม่ๆค่ะ พี่เป๊ปซี่สุดหล่อค่ะ
คุณแม่อรวี 45,000ครับผมปรบมือ โอ้โห นะฮะ45,000นะครับ 45,000คุณแม่สมบูรณ์เท่าไหร่
หนูซินาโนกับพี่
ฮะ อะไรนะ
บัวบานค่ะ
คุณแม่สมบูรณ์ 50,000คะแนนครับผมปรบมือ เด้อ
พี่เป๊ปซี่สุดหล่อค่ะ สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องด้วยนะคะ
คุณแม่อรวี 55,000 คะแนนครับผมปรบมือ
ฝากแม่ๆด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
55,000 นะครับ 55,000
ระหว่างน้องถุงเงินกับ
นะฮะ 55,000 คะแนน
พี่เป๊ปซี่ค่ะแม่ๆค่ะ
ครับ 50,000 ตอนนี้นะฮะรา
พี่เป๊ปซี่ก็โซก็หล่อค่ะ น้องถุงเงินก็หล่อค่ะ
เท่าไหร่ครับ คุณทัศนันครับผมคุณทัศนันจากเจแปน 60,000 คะแนนไปเลยครับผมปรบมือ 60,000 คะแนนครับผมคุณแม่ทัศนัน
วันนี้นะขันไม่ได้ขี่พี่เป๊ปซี่นะคะแม่ๆค่ะนะขันไปขี่พี่
ครับ ผ่านไป 20,000 ครับตกใจหมดเลยแล้วกดใจตอนนี้
พ่อทองใบค่ะปู่ทองใบค่ะ
60,000 คะแนนนะครับ 60,000 คะแนนจาก ญี่ปุ่น
ฝากแม่ๆด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะ
ครับคุณแม่ทัศนันจากญี่ปุ่น ให้มา 60,000 คะแนนรายได้ทั้งหมด เรานำไปช่วยเหลือนะครับช้างที่กำลัง ยากลำบากนะครับในเรื่องด้านอาหารด้านยารักษาโรคครับสาธุกับแม่ๆทุกท่านนะฮะ แม่ท่านใดครับที่ประมูลได้แล้วนะครับเรามีบัญชี ครับ ครับให้เลย
สำหรับคลิปนี้น้องถุงเงินขอให้แม่ๆค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องถุงเงินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
คุณแม่ PRIK ครับผม 65,000 คะแน น ครับ